สวัสดีค่ะ วันนี้แจนจะพามาดูนะคะ ว่าลักษณะนิสัยของน้องหมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะพันธุ์แรกนะคะก็คือ Golden Retriever นะคะ น้องจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะ active มีพลังงานสูง มีนิสัยชอบคาบนะคะ รวมถึงกัดแทะของสิ่งต่างๆนะคะ การกินของน้องก็จะชอบกินแล้วก็นอนแล้วก็ส่วนมากก็จะชอบวิ่งเล่นค่ะหมาพันธุ์ชิบะอินุนะคะ น้องจะเป็นสุนัขที่ร่าเริงแจ่มใสคล่องแคล่วนะคะรักอิสระค่ะ แล้วก็กล้าหาญใจดีนะคะ วันวันหนึ่งเนี่ยน้องก็จะชอบกินแล้วก็ชอบวิ่งเล่นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมาพันธุ์ชิวาวานะคะ ส่วนมากเนี่ยคนจะซื้อน้องมาไว้เลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ น้องจะมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความกล้าหาญนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ น้องจะมีลักษณะที่ friendly สามารถเข้าได้กับสุนัขตัวอื่นค่ะ แล้วก็ลักษณะน้องเนี่ยจะชอบวิ่งเล่นแล้วก็กินเป็นส่วนใหญ่แต่ส่วนมากจะชอบวิ่งเล่นมากกว่าค่ะ ต่อไปพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ ลักษณะเด่นของน้องเนี่ยจะมีความฉลาด แล้วก็จะชอบพบปะผู้คน แล้วก็เป็นหมาที่ขี้สงสัยนะคะ สามารถเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าบ้านได้ค่ะ พันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดนะคะน้องจะมีลักษณะนิสัยที่ซื่อสัตย์กล้าหาญนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาไว้เลี้ยงไว้เป็นหมาตำรวจหรือว่าหมาเฝ้าบ้านค่ะ เพราะว่ารูปร่างของน้องดูค่อนข้างที่จะดุค่ะ ต่อไปนะคะสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์นะคะน้องจะมีความจงรักภักดีสูงทั้งรักแล้วก็ติดเจ้าของนะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้จะค่อนข้างนิ่งแล้วก็สงบนะคะ ต่อไปนะคะสุนัขสายพันธุ์ชามอยนะคะน้องจะมีนิสัยที่น่ารักซื่อสัตย์แล้วก็ชอบอยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็น้องจะเข้าได้ดีกับเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงชนิดอื่นค่ะ สุนัขสายพันธุ์บูลด็อกนะคะ ในวัยเด็กเนี่ยน้องจะมีลักษณะที่ค่อนข้างร่าเริงแล้วก็ขี้เล่นนะคะ แต่พอน้องโตมาน้องจะสุขุมหรือว่าเฉยชามากขึ้นนะคะ ส่วนมากคนจะเลี้ยงน้องไว้เฝ้าบ้านนะคะ แล้วก็ลักษณะสีของน้องเนี่ยจะแล้วแต่พันธุ์เลยค่ะ พันธุ์สุดท้ายนะคะสุนัขสายพันธุ์บีเกิลนะคะน้องจะมีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยน และก็จะมักสร้างเสียงหัวเราะให้กับเจ้าของนะคะ สามารถเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าบ้านได้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลักษณะนิสัยของหมาแต่ละสายพันธุ์นะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หากใครมีคลิปใหม่ที่เด็ดกว่านี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ